มัน เฮ้ยกูลืมเชิญว่ะแป๊บนึง
รู้แล้วนะพี่
กินกูเบื่อโพจินกีอ่ะไปลงสคูลเลยไปลงไปเลยสคูลเนี่ย
พี่ครับลงไอ้นี่ไหมอ่ะ
แล้วแต่คนโดดเลย
ถูก
อ่ะนั่นเหรอเอาดีกินเอาเลยเอาเลย
ตรงนี้ได้วะ
ไม่กอด
ได้ ถ้าเรายึดได้คือได้อะลงเลย
โอเคขอบคุณครับ จะรอดไหม
เบอร์ลูกซองคนละกระบอก
แล้วพี่เขาอะไร พี่ครับ
ว่าไงครับ สวัสดีอัศจรรย์เจดีด้วยครับ
พี่เขาลง
อ่านถูกป่ะอ่านถูกป่ะ
อาจารย์เจ
อ่านถูกเปล่าวะ คือประเด็นคือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย น่าจะใช่อัศจรรย์แหละแต่นามสกุลเจดีใจดีอะไรทุกอย่างว่ะ
โอ้ยเหี้ยคุยห้องน้ำหลังคาห้องน้ำ ไอ้เหี้ย
เก็บถังน้ำมันไปด้วย
บ้านแม่งมีอยู่แค่นี้แยกจะเข้า
ติดอะไรเนี่ย
ปิดหี
มาลงอะไรตรงนี้เนี่ย
กินกู stream อยู่
อ๋อ แต่ผมเปล่า
อะไร แต่กูไม่ซีเรียสนะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลุงตู่อ่ะพูดทำไมเนี่ย มี SKS
เอาไปเลยเอาไปเลย ตอนผมลงมาผมเลือดน้อย
เล่นด้วยเต็มครับ
เฮ้ยกูเห็นคนว่ะ
เต็มแล้วครับ
สวยครับแตกหนึ่ง
ผมเจอ SKS
แตกสอง
พี่ครับผมเจอ SKS ครับ
เอาเลยครับใช้เลยครับ
นี่มันมาอย่างนี้ เจอเจอ
ครับครับพี่
มึงเจอมึงเจอกู
สวย
กากู
VSS ไอ้เหี้ยที่กูตายตานู้นนะ แบบกูไม่มีปืนนี่ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย ไอ
สวย สวยพี่สวย
ดูไปเล่น
สวยหนึ่งสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกห้ามากครับพี่
สวยสวย
ใครเขายิง
พวกมึงยิงกันไปเลย4 3 4คนกูไปแล้ว กูฟาร์มไม่เป็นตรงเนี้ย
ไม่เป็นเหมือนกันเหรอ
ถ้าเฟซผ่านก็ไม่ต้องมาลงตรงนี้นะไปลงแบบยัดนาย่าลงโนโวอะไรเงี้ย
เอา มาส
ลงเพื่ออะไรวะตรงนี้
โพจินกิพอเหอะกูเบื่อ รถฮอกก็ได้มึงน้ำก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โพจินกิอ่ะเบื่อวะ
บึงน้ำผมชอบ
ฟาร์มยาก
หมวกสามก็มี
ช่วยเพื่อนยากด้วย Red dot สวย
ถ้าเป็นบึงน้ำอ่ะ
คูณ3สวยกูเล่นได้แล้ว งั้นใช้ M4 ทิ้งไป
น้ำมันไปด้วยนะถ้าเจอ
รถยังไม่เจอสักคันเลย
แถวนี้มันไม่มีรถเข้าใจบ่
รถมีครับอยู่ตรงบ้านตรงนี้
น้องเขากำลังสอนพี่เล่น PUBG
เนี่ยบ้านตรงนี้
ไหนครับพี่เก็บแถวนั้น
บ้านตรงนี้ที่ mark มีรถจอดมีรถจอดทุกครั้งแต่อะไรมั่งรถอะไรก็ไม่รู้ ที่ mark เลยมีอยู่
งั้นพี่ขับมาเลยพี่ขับมา
ขับไม่ได้ดูกูก่อนกูอยู่ไหนอยู่ไกลโคตร
ก็จนเลยเหี้ย
ไม่รู้ครับ
ติดอะไรวะเนี่ย
ติดหีอ๋อเล่นไปแล้ว
ผมติดเหมือนกันนี่ขึ้นไม่ได้
ติดตริติดติดตริติดติดตริติดติด
โอ้ยเหี้ย
โบบอกพี่มึงเป็นไรอ่ะ
พี่ ผมกำลังวิ่งไปหาแล้วพี่เอารถมาด้วย
รถไหนอ่ะรถพวกมึงอยู่ใกล้กว่ากูมีไหมตรงเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ็บจังวะ
อติอติอตินมยาน
มีคูณ3ให้
มีคูณ3แล้วครับ
กูทิ้ง
โอ้ย
ตอนนี้ต้องการกระสุนทองเพิ่มหน่อย
ยินดีด้วยครับ
หวัดดี ใจดีใช่ปะ ใจดีโอเคใจดีนะใจดีเขียนงี้เหรอ หวัดดีครับหวัดดีครับขอบคุณ follow จากอัศจรรย์ใจดีครับผมครับ รบกวนมาสด subscribe ใน YouTube ด้วยได้ไหมอ่ะพอดีอนาคต Twitch จะไม่ stream อีกแล้วนะ อีกหน่อยจะไม่ stream อีกแล้ว กูติดอะไรวะเนี่ย
ใช่เลยครับพี่เขาจะนะครับอนาคต
เปล่าอนาคตกูจะเลิก
เขาจะแจกไปหลายล้าน
มา stream YouTube แทน follow Twitch กูมากกว่า YouTube อีกนะเนี่ยเอาจริงๆ300กว่า Twitch ไอ้ YouTube มี subscribe แค่200กว่าคนเอง
ผมนั่งดูพี่เล่นอยู่เกมนะ
พี่ครับ เอ๊ะ ไปทำไมอะ
มีรถอยู่นะตรงที่ mark ไว้อะ อุ้ยกินอะไรกิน
ผมนั่งดูพี่เล่นเกมหน้า
พี่
เล่นเกมไหน
เกลียดเล่น
พี่ครับ
ผมขี้เกียจเล่น
อ๋อเกมหน้าโอเคโอเคได้
พี่ ไม่ตอบมันบ้างเลย
กูจะพาเขาเล่น TPP แค่นั้นหรอก
พี่ครับพี่
ว่า
ผมกดไลค์ให้แล้วนะใน YouTube อ่ะ
ผมครับ
ทำไมมันมีคนกดไลค์แค่2 คนเอง
มีแค่นี้แหละ
อีก1 คนกดไลค์ให้หน่อย
มันไม่มีใครกดไลค์ให้เท่าไหร่หรอก
โอ้
เดี๋ยวจะ stream อย่างเงี้ย โอ้
ผมก็กดติดตามกดกระดิ่ง
M24 เอาดีเปล่าวะ
ฮะ มันใช้กระสุนอะไรอ่ะพี่ ทำไมที่นี่ของน้อยจังวะ อ่าฮ่าเจอแล้ว ที่จะฟาร์มนั่นก็คือ เข้าวงดีกว่า ไม่พูดมากครับ
นี่ขนาดไม่พูดมากนะ
วิ่ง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 แบบพี่ตูน
<laughs>
วิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่ง
เหี้ย
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน
บอกแล้วไม่พูดมากไอ้เหี้ย
วิ่ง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 แบบพี่ตูน
อะไรเขาไม่
วิ่งวิ่งวิ่ง
ยิงมึงพูดหรอกกิน
ก็ไม่เปิดไมค์
เออต้องเปิดหรอก
วิ่งวิ่งวิ่ง
คือตาหน้าให้กูเล่น3 คนเหรองั้นบางทีนึง มึงจะไปไหนมึงอยู่กับเพื่อนกูก่อน
ขี้เกียจเล่นแล้ว
มึงเบื่อด่านนี้เหรอ
อยู่เป็นเพื่อนพี่นี่แหละผมขี้เกียจเล่นเฉย
แล้ว RE7 เล่นเมื่อไหร่อ่ะให้กูอยู่กับเพื่อนไหมกี่โมง
ไม่รู้เลย เล่นแม่งวันนี้เลยโดดเรียนเล่นแม่ง
เอาจริงอ่ะแล้วแต่นะได้หมดอ่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นเดี๋ยวหัวแตก
พี่ไม่ห้ามผมไหวผมจะโดดเรียนนะกลายเป็นเด็กเร็วนะเฮ้ยกูก็โดดเรียนบ่อยแล้วเนี่ย กูก็เร็วอยู่แล้วเนี่ย
มึงก็จริงมึงต้องเลือกระหว่าง เล่นด้วยครับได้ครับได้ครับ
เฮ้
มีคนมาแทนมึงละ
เจอคน
อือฮึ พี่ก็เล่นเซิร์ฟเอเชีย
นะเป็นเซิร์ฟนี้แหละแต่เป็น TVP
เขาแลกกันเนี่ย
นะ ไม่เป็นไรไม่แลก
ตีสี่เนี่ยพี่เซิร์ฟนี้
ไหนวะ
มันก็อยู่ให้ได้7 โมงนะแล้วมึงให้ไป
อะไร เอ้ย พี่นะพี่นะ เกี้ยงคิวผม เป็นเป็ด
ใจเย็นนะกิน น้องเป็นเด็กน้องเป็นเด็กอยู่ แต่กูก็เคยอยู่นะที่ตรงนั้นบ้านผมกูกดออกเกมไปนะเนี่ย
ไม่ดีไม่
คุณจำได้เปล่ากูพูดรอบที่10แล้วเนี่ย ตรงนั้นบ้านผมอย่าแย่งออกเกมเลย เปล่ากูแบบ
มือไวได้ก่อนเหรอวะ
ประมาณว่าคือกูเจอ กองเก็บแรงกูไปเจอ เฮ้ย กูออกไปบ้านเป็นตึกแดงที่ปิคาโดไงออกไปเนี่ยมันตึกกู กูไม่สนใจลบตอนนั้น-40ด้วยนะไม่สนใจอ่ะ เออ เอาว่ะแต่วันนี้โบกับสกาของเขา ถ้าโบฝึก FPP เก่ง TP เล่นโคตรง่ายอะโบบอกไว้ก่อนง่ายแบบง่ายมาก
ไม่เห็นง่ายเลยกูก็เล่น MVP เก่งกูเล่นดี
ผมเครียดมากกับพี่
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจเหนื่อยใจไอ้กิน
เบอร์สองอ่ะ ผมเครียดกับพี่เบอร์สอง คิวของผม
เขาเครียดกับผมเหรอ
มีแค่หนึ่งตัว
เขาเครียดกับผมเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะอาเขต100 คนมึงกดได้อย่างว่ากิน
อุตส่าห์เห็นคน
ถ้ากดได้เนี่ยกูว่ามันอาเขต100
อืม
คนมันแน่นอนกดได้อย่างว่ายังมั้ง
ไม่รู้
เดี๋ยวดูก่อน กูดูได้นะเดี๋ยวกูวิ่ง auto อยู่กูกดไปดูอีก ID หนึ่ง
ไม่รอดูตอนจบเกมวะ
ตอนนี้ไงเราก็แชมป์ มึงไม่ตายก่อนไงก็แชมป์ มึงเจอเกินสี่มึงเจอสองตัวบวกเลยสามตัวถอยนะ กูก็ถอยสามตัวใครจะไปอยู่เออ
ผมไม่ถอยอ่ะนอกจากจะไอ้นี่จริง มึงเสียเปรียบจริง
พี่เบอร์สองมารับผมหน่อย
โบมีรถปะ
ๆน้องเขาอะไรของเขาเนี่ย
โบถ้าโบไม่มีรถโบต้องวิ่งเดี๋ยวนี้วงบีบตูดแล้วโบ
มา ได้ครับ พี่เบอร์สองอ่ะเอารถไปรับพี่โบก่อน
ไม่เป็นไรโบวิ่งทันอยู่
เดี๋ยว
วิ่งทันยังไงก็ทันโดนกินนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบเวลาเล่นแล้วแม่งมีคนมาสั่ง
พี่ จบด้วย
นะ มึงใจเย็นๆน้องเขาเป็นเด็ก
ไม่ชอบเวลาเล่นแล้วแม่งมีคนมาสั่งเลย
น้องเป็นเด็ก
แม่งคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
กินปกติกูตามใจมึงไหมตามใจนะเว้ยแต่มึงเวลากูดาวมึงคุยช่วยกูด้วยเออแค่นั้นพอกูเล่นกับคนคนหนึ่งเว้ยเวลากูดาวแม่งทิ้งกูเลย
เออ ผมไม่ชอบเวลามีคนมาจูงมือ
ไปแล้ว
เฮ้ยต้องทำแบบนั้นนะต้องทำแบบนี้นะไม่เกลียดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเก่งกูเคยสอนมึงไหมมีมึงนะต้องสอนกูไอสัตว์แต่ละเกมอ่ะ
ได้
เฮ้ย อะไรนะ อ๋อได้ โอ้แม่ตะโกนคุยกับกูกูเล่นเกมอยู่ไอ้เหี้ยข้ามบ้านเลยนะ
คนคุยข้ามบ้าน โคตร advance
กินกูจะได้กระสุนเขียวเพิ่มสักหน่อยวะกูมี140แต่ก็ได้อยู่นะ50 ตัวพออยู่
เอาปะล่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขอใจกินดีกว่า โบมึงไหวไหมเนี่ยอ๋อโบโดนดงวงแดกแล้ว โบ
complain กับไพ่เขียวอะ
รู้จัก first aid ใช่ไหมโบ
เอารถ
โบรู้จัก first aid ใช่ไหมโบ
เอารถไป
ถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดปรับ first aid นะ
เอารถไป ฟังผมเอารถไปรับพี่เขา
ตอนแรกกูว่าจะไปรับเดี๋ยวแต่พอน้อง
ถ้าไม่เอาเราไปรับพี่เขาพี่เขาจะตายเลยทันที
ไปเลย
ไม่ก็อเด็กอเด็ก คานไปคานมา
โบทันแล้วเนี่ย
มีของแต่ง M4 ให้ครบ
ทันอยู่ทันพี่
กินกูอยากได้ แม็กเทสเจนสไนอ่ะกูจะ BA24 อยู่
ไม่มีหรอ มีแต่ท้าย M4 อ่ะท้าย M4 ด้วย
M4 มีจิกแพ็กใช่ไหมจิกแพ็กมีแล้ว
เออชี้ขาด
มีแล้ว
พี่โบเขา ทันอยู่
ทัน โบบอกกูวิ่งอย่างเดียวสักพักโดนและโซนบูม
ถ้าหนูโดนเลสโซนช่วยบอกพ่อแม่หนูด้วยเวลาก่อน
ได้เอาที่อยู่มาเดี๋ยวไปบอกให้ เดี๋ยวนะนี่วัน
ไปคฤหาสน์กัน
อะไรวะเนี่ย มันพฤหัสเด็กหยุดเหรอวะ
วันวาเลนไทน์
ไม่เปิดเราไม่เปิดเทอมเหรอ แล้วแต่มีบางโรงเรียนเปิดวันที่ 9นะบางโรงเรียนเปิดที่9เปิดวันศุกร์
เออ เออน้องมันไม่ไปเรียนหรอ
ไม่มีบางโรงเรียนเปิดที่ 9
อะไรวันนี้ผม
พี่เราสนับสนุนเด็กครับ
วันครูก็ไม่ใช่
พี่อะไรไงสัตว์ กูว่าพรุ่งนี้มีจดหมายส่งมาแน่เลย
อ๋อวันนี้ผมหยุดเรียน
น้องเขาน้องดู stream พี่วัสลีนเลยโดดเรียนวันนี้พี่อะไรไงสัตว์งานเข้าเลยครับกูเรนเจอร์เลยพี่วัสลีน
เมื่อวานกินเยอะไปหน่อยหน่อย
คาปูเรนเจอร์คาปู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 เรนเจอร์
เล็ก พี่น้อง ชาวไทย ทำไมวะได้ของหลายๆขึ้นคฤหาสน์ดีกว่า
เน็ตเก้เก็บเสียง เสียงอะไรวะ
ผมก็ได้เก็บเสียงเหมือนกัน
มีแม็กเอ็ม
ใครยิงอ่ะ เดี๋ยวนะ
แม็กอะไรอะ
ขึ้นคฤหาสน์ก่อน
แม็ก M24
เอาเดี๋ยววิ่งเอาเลย
พี่ครับมีคุณสี่
คุณสี่ ไม่เป็นไรมีคุณสามพอแล้ว วิ่งเอาแม็กเสริมก่อน
แม็กเพิ่มจุดด้วย
ตอนนี้อยากได้คุณสี่มากเลย
สวัสดี ฮะ กดผิดชัวร์มือลั่นชัวร์ แม็กเสริมอยากได้
หวัดดี
thank you thank you เฮ้ย
ไปเอารถตรงนู้นแป๊บ
กำลังไปคนแล้วเนี่ย ยิงอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
บอลแล้วล่ะ
บอทเลย
บอทก็แย่แล้วนี่อย่างนี้ อ้าวไปไหนแล้ว
ใช่พี่บอทใช่
เดี๋ยวขับรถชนแม่ง ขับรถไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะไปไหนวะกิน
ไม่เห็น อยู่ตรงบ้านพี่
ไม่เห็น ไปเลยเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูซ้ำให้
ไว้ สวยพี่
มีแม็กนี่พี่แม็กเทพแม็กเทพ M24
วิเอา สวย
โอ้โห ตรงนี้เหรอน้อง พี่
ไปวะเนี่ย
กันก่อนเลย พี่เบอร์หนึ่งเดี๋ยว เลยพี่เบอร์หนึ่ง พี่ ถ้าน้ำมันจะลดอ่ะเดี๋ยว ให้ เติมให้ มีน้ำมันอยู่
อืม
พี่ผมขับเถอะ พี่ผมขอขับ
โอ้โหเหี้ยวง
วงโอ้โหไอ้เหี้ยเห็นแล้ว
โคตรยาว
กลางวงเลยไหมมันนอนกลางวงเลยปะ
บ้านเนี้ย น่าสวยอยู่
ได้ไป
พี่หยุดเติมน้ำมันก่อนไหม
ไม่ต้องเติม
โอ้ย สัตว์
เหลือ23คนในนี้ดีกว่า เป็น M6 อะไรของพี่เนี่ย
ขับหนีไง
ครับ
ใครจะไปเห็นข้างหน้าวะเนี่ย
เฮ้ยพี่อีกแล้ว
ใครจะไปเห็นข้างหน้าวะ
ไอ้ดอกข้างหลัง
เอ้าเขาลงไงงั้นวะ
ตัว ได้ยินเขาไหมอ่ะ
โอเคไอ้ดอกเห็นแล้ว
ตัวไม่พูดกับเขาเลย
ได้ยินครับได้ยินครับ
ตัว
ได้ยินได้ยิน
เอาไอ้ดับ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ดับดีกว่า มันต้องเป็นของผม ไม่ใช่ของใครนั่นคือของ เฮ้ย อะไรวะ
AWM AW AW
ใช้
มาเอามาเอา ไม่เอา
พี่ ขอ ขอ แมวแมวแล้ว
แคมป์บ้านเดิมนะ เฮ้ยไม่ได้ลองไป
มีรถมา
โอเคโอเค
พี่เอาชุดอันนี้ไปนะ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ไปแล้วพี่
ครับ ตัวเมินเขาว่าตัว
คูณ6สวย
พี่ใส่ชุดพรางไง
ทำไมตัวถึงไม่ใส่หูฟัง
ครับขอคุณสี่นะคะ
เอาเลย ลองไฟจะลองไฟ
แต่ว่าเขาเรียกตัวตั้งนานนะ ไอ ง่ายตัว
ตรงไหนกิน
เอ้า เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วกินระวังสองตัวนะสองตัว
ตรงเบิก เอ้า
บุกเลยบุกเลยพี่ไม่ต้องกลัว
ได้ยินแต่ตัวไม่พูด
เอาแชมป์นะครับ
สวยครับ
ยิงอ่ะ ผมไม่เอาของหรอก
เลือกไม่คุยกับเขา
แค่นี้ก็พอแล้ว
ว่า
สโมกสองลูกนะ
เอ้า เขาเรียกตัวตั้งนาน เขาพิมพ์ไปตัวก็ไม่ตอบ อืม เหมือนเขา จริง ตั้งใจเขาใช่ไหม เสียใจจัง โดนแฟนเมิน
โอ้ยอยู่ พี่นู่นตรงนู้น
โดนแฟนเมินอ่ะ ทำไงดีอ่ะแฟนติดเกม ตัวไปเล่นเกมตัวไม่บอกเขาเลยอ่ะ อะไรแหวะ
พี่มาตรงนี้
ครับรีบมานะ
พี่มาตรงนี้เร็วขึ้นหอ
สวยพี่
พวกน้องมีไหมกิน ไม่เห็นสองตัวอีกตัวหาย
พี่ คนนึงนะ พี่ครับมันมีสองตัวเมื่อกี้ผมเห็นมันอ่ะ
ใครปาระเบิด
สามตัวนะพี่ถ้าพี่ตัวหนึ่งผมตัวหนึ่งก็เหลือ
ผมเอง เรียกมันมา
บ้านพี่บ้านเห็น
เมื่อกี้ผมยิงรถอันนั้น ใกล้จะพังแล้วแล้วมันวิ่งขนาดนี้
บ้าน 100 พี่ บ้าน 100บ้าน 100
กินเห็นแล้ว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  ไม่โดน
อยู่ไหนวะพี่
ไม่โดน
เปลี่ยนปืน
ชั้นสอง บ้าน100ชั้นสอง กินกูยิงไม่ได้อะมุมมันเฉียงไปต้องวิ่งเข้ายิงอะถ้าจะยิงอะ
รอพี่รอมันอยู่นอกวง
รอดีกว่าเออรอดีกว่ารอดีกว่า
มันวิ่งมาให้เรายิงฟรี
ผมอยู่ บนหอนี้เดี๋ยวผมคอยตรวจสอบดูแล เดี๋ยวผมดูตรงหอให้ พอมีใครมาเดี๋ยวผมส่งสัญญาณ
43แล้ววะมันไม่ใช่นะ43อะเมื่อกี้มันตายไป2ตัว
4112
พี่ครับเมื่อกี้มันอยู่ตรงรถไอเนี่ย มันอยู่ตรง65แล้วมันก็วิ่งไป ไอตรง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
100อ่ะ มันอยู่ตรง
ตายเลย1ตัว
สวย
แล้วอีก2 ตัวอยู่ไหน
มีตัวนะพี่
อีก2 ตัวอยู่ไหนเนี่ยแหละ
มัน อีกตัว
ไม่เห็น
อีกตัวหนึ่ง
นี่แหละกิน
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนู้นมั้ง
นี่แหละกิน ไหนวะ
อืม
โอ้โหไม่เห็นไม่ได้มองเลย โอ้โหไม่เห็นไกลเกิน
มันน่าจะอยู่ไกลกับเรา
ไกลไกลมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
นี่เดี๋ยวรอให้มันวิ่งมาดีกว่า
รอวงรอวงมองไม่เห็นตอนนี้ไม่รู้จุดแล้ว
พี่ผมว่า
แต่ผมรู้สึกผมเห็นใกล้ๆได้
ผมว่าอะไรกิน
บ้านที่ผม mark อะ น่าสนใจจัด
สงสัยใช่ปะ ไปไป
เออ
ไปเราสองคนวิ่งเลย ปล่อยพี่เหลือไว้แถวนี้แหละไป กูตามมึงอยู่30 เมตร
ครับ เฮ้ยผมเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตรงบ้านที่ผม mark มีจริงบ้านที่ผม mark มี
เห็น
โอเคโอเคปั๊มยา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 
บ้านที่ผม mark เจ็บโดนหนึ่งนัด
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยผมโล่ง
ใจเย็นกิน กินใครให้คานหากู
ตัว
ตรงไหนพี่น่ะ
ฮัลโหล
ค่อยๆคานค่อยๆคาน มันไม่น่าซ้ำได้
ตัว
มึงอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเอาอยู่ต่างสโมกไว้นิ่งๆดิกินตรงนี้แหละตรงเนี้ย
ตัว ไม่ใส่หูฟัง
กิน smoke กูหมดแล้วนะถ้ามีทิ้ง
มีแต่บู
smoke ให้กูจะปั๊มยาเลย
ไม่ใส่หูฟังนะ
โอเคโอเคโอเค
เปิดไฟขวดเดียว เอ้า ไอ้ทิ้งปืนพูไว้
ซ้ายหลังมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ซ้ายไม่เห็นไม่เห็นข้างหน้ากูเลยหนึ่งสองตัว สองตัวก็เฮียตัวเดียว
ตรงไหนพี่
สองตัวข้างหน้าเลยใช่ป่ะ
เออกูเห็นตัวหน้า
บ้านนั้นมีคนเดียวนี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วมึงดูซ้ายให้หน่อยมองซ้ายมองไม่เห็น ตายเหลือซ้ายตัวเดียว
มันอ้อมหลังมาอ้อมซ้ายมาเลย
ซ้ายมองไม่เห็นซ้ายมองไม่เห็นซ้ายมองไม่เห็น
เหลือ
เล่นเล่นเล่นกูมองไม่เห็นจริงๆไม่เห็น
ผมว่าใต้เนินนี้
หนึ่งเหลือ
กูไม่เห็นนะกูไม่เห็นนะบอกไว้ก่อนไม่เห็นไม่เห็น สวย